ใจเต้นนะครับใจเต้น
ต้องลองพิสูจน์ว่าจะใจเต้นไหมของนี้
ใจใจเต้นเลยเหรอ
สู้
อย่านะอย่านะ อย่านะ เดี๋ยวเราจะขโมยไข่เธอ เราจะขโมยไข่เธอวันนี้ เอานะฮะถ้าวันนี้ผมอยากจะฟิลแฟนนะครับผมนั่นก็คือ
เออค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรงสยาม Serpentarium นะคะ นั่นก็คือ
พิพิธภัณฑ์งู
เออ
จริงๆทุกคนไม่รู้นะว่าตรงเนี้ยมีพิพิธภัณฑ์งูแล้วก็ดังมากเปิดมาแล้วแปดปีแล้วก็ยิ่งใหญ่ไฮโซค่ะอยากทุกคนที่แบบชอบงูหรือไม่ชอบงูมาเปิดใจดูงูกันแล้วนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราค่ะพี่
จ้ะ
อุ้ยใช่เหรอ
อาร์ม
อ๋อใช่เหรอ
เอาเขาบอกให้ห้า
โอฮาน่าเข้าเหอะ
ให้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 หกร้อยขึ้นมาถือไฟไม่ใช่เหรอ
เข้าเหอะ ไม่เป็นแขกรับชงรับเชิญ
โอ้ยไม่ มารับเชิญสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวข้างหลังนี้นั่งจำชื่ออยู่นะพลอยมิ้นพลอยมิ้นพลอยมิ้นมาจำได้แล้ว
สวัสดี อะไรใครใครพลอย
พินมอย
เฮ้ย
พลอยมิ้น
เขาก็เล่นงกแล้วว่าที่ที่เอาพี่อาร์มมาเพราะว่าพี่อาร์ม
เฮ้ย
จ๋า
อ่ะมีเรื่องราวกับงู
อ๋อใช่
เธอแบบทำอะไรนะเธอกินงู
ใช่ได้
เราเราจะคอนเทนต์เรากินงูด้วย
แล้วพี่ก็มีงูด้วย
มีงูด้วยจะดูไหมจะแผ่แม่โชว์เลยเนี่ย
มีงู ดูดูดู
งั้นนี่
เอ้ยดูด้วยเอามิ้นดูด้วย
อะไรอ้าวก็ดูงูที่บ้านพี่ไง
แอนอันนี้ไปจับอันนี้ทำไม
ก็ในข่าวพี่มีงูไง
อันนี้ทีมงานเขาให้ถือมาจริงๆแล้วงูนี้มีมีประวัตินะงูตัวเนี้ย
ไม่เธอก็เอาพันคอมา ไหนเล่าซิ
นี่เป็นงูเหลือมนะครับเป็นเป็นแม่งู
ยังไง
เป็นแม่งู
แม่งูวันดีคืนดีเขาก็นั่งกกไข่เขาอยู่ใช่ไหมแล้วมันมีไข่ไก่กิ้งมาไงกิ้งมาอยู่ในในเล้าเขาอะ
อ่า อ่าฮะ อ่า
แล้วมันก็ฟักขึ้นมาแม่งูนึกว่าเขาอะไก่เป็นลูกไอ้ไก่ก็นึกว่างูเป็นแม่ก็เลี้ยงกันมาเรื่อยๆเลี้ยงกันมาเรื่อยๆวันหนึ่งคืนดีไก่ก็เดินหาอาหารไป
ฟัก
เป็นลูกเจี๊ยบ
เจอหมาป่าก่อน
เจอ
อ่า
เจอหมาป่าไก่ก็วิ่งหนีหมาป่าดิหมาป่าก็วิ่งตาม
หมาป่าอ่ะเจอหมาป่า
ไก่วิ่งอ่าอ่าอ่า
วิ่งตามวิ่งตาม
อ่ะ
ไก่นี่ขึ้นได้อ้าวไอ้เหี้ยแม่กูเป็นงูนี่หว่า
อ่า
อ่ะแม่มีงู
หันไปรัดหมาตายเลยทีนี้
เอ้า
เป็นไง ไปเถอะดูงูนี่หว่าไอ้เหี้ย
เธอฉันไม่เข้าใจ
เอาไปซะเอาเก็บไปซะ
เฮ้ยเอามาเป็นพ็อปน่ารัก
ไม่เป็นไรเรามีงูอยู่แล้ว
เราเราเรา
แต่เราไม่มีงู
เดี๋ยวเราให้
อุ้ยการเหรอ
ก่อนเรามาเราเล่น Facebook ไว้นี่เขาไปฝากไข่มานะ
อ่า
ว้าย
ใช่ไหมเรานั่งเล่นเด้อนะ
ใช่
อุ้ยจริงเหรอเขินเลยใช่ไปฝากไข่มา
จริง ไม่ต้องฝากเดี๋ยวจัดตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจัดให้เลยสักหนึ่งชุดไม่ต้องฝากอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวว่าเข้าไปฟักข้างในดีกว่าไป
เรามาเรามาเล่นเวครั้งนี้กันแล้วใช่ไหม
ปาไปฟักข้างใน ฟังดูแปลกๆนะเข้าไปฟักข้างในเนี่ย
ฮะ
ก็เธอมาพูดถึงเรื่องงูตั้งแต่ต้นคลิปโอเคเมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องงูถึงเรื่องการตั้งครรภ์ไม่มีอะไรลามกทั้งนั้น
ไม่มีอะไรทั้งงกอืม
ไม่มีเป็นเรื่องธรรมชาติล้วนๆ
ขนาดก็คือขนาดงูเพราะว่าเราเลี้ยงงูจริงๆนะเราเลี้ยงงูบอลไพทอนงู
น้องเชื่องไหม
งูเหลือมเชื่อง
น้องน้องชื่ออะไร
ฟังรู้เรื่องไหม
น้องชื่อมาโนดแต่ตอนเราเอามาเลี้ยงเราสงสารมันมากแบบมันเป็นมันมันพิการอ่ะมันแบบใครไม่รู้ไปตัดแขนตัดขามันไง
อะไรเงี้ย
อ๋อสงสารเนาะ
งูมันไม่มีแขนไม่มีขาอยู่แล้วอ่า
สงสาร
สวัสดีครับ
มีวิทยา
สวัสดี
พี่เต้
สวัสดีค่
ครับ สวัสดีครับ
พี่
ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พี่ตี้พี่เต้
พี่ตี้
ทีครับ
พี่ที
พี่ที
อ่ะ
พี่ที
ไม่ถูกสักอันเลย
ใกล้เคียงอยู่
พี่ทีเชิญฮะใน
เชิญได้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
นี้มันมีอะไรบ้างครับ
โซนแรกครับเราก็จำลองว่าเรากลายเป็นลูกงูครับ
อ่ะ
เราก็เป็นงูกัน
เดี๋ยวเป็นลูกงูปุ๊บก็จะออกจากไข่ครับ เราก็จะเห็น
อ๋อนี่นี่คือ
อ่านี่นี่คือเหมือน
พวกสิ่งแวดล้อมนี่คือ
ไข่
ไข่
อ๋อนี่คือไข่
ไข่งูใช่ครับ
นี่อยู่ในไข่เหรอ
แล้วตอนตอนตอนเลี้ยงงูนี่เลี้ยงนานไหมคะ
ผมเลี้ยงมาหนึ่งปี แล้วเราก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วมันยิ่งโตขึ้นเมื่อก่อนเราเล่นได้แล้วตอนนี้เราเล่นไม่ได้หยิบมามันรัดแรง
อ๋อรัดแล้วก็จำสัญชาสัญสัญชาตญาณอ่ะ
แล้วเราอยู่คนเดียว ถูกเพราะว่างูก็ไม่ได้ทำคนเลี้ยงหรอกนะ
อ่ะไม่จำเหรอ
เขาดูเป็นภาพไปเนี่ยพี่นะความร้อนใช่ไหมล่ะ
ด้วยใช่ครับจะมีงูบางกลุ่มที่รับความร้อนได้ด้วย
ดูเป็นเออ ดูจากความร้อนถ้าเกิดมันสังเกตแล้วว่าเฮ้ยตัวใหญ่ไปมันก็ไม่ฉกแต่วันนั้นเราเอาโทรศัพท์ไปวางมันก็จะฉกโทรศัพท์เพราะว่าโทรศัพท์มันมีความร้อน
อ๋อ
อ่
อ๋อ
พอดีคำมันใช่ไหมพี่ที
าแล้วก็คือตัวเล็กด้วย
ด้วยใช่ครับก็มีส่วนด้วย
เหรอ
พี่ทีเราเนี่ยแหละเดี๋ยวผมพูดเอง
อ๋อ
<laughs> ขอตัวเลย
ยอกยอกยอกระวังงูฉกนะครับถ้าเกิดตกถังขยะไปนี่ฉกกระปกนะฮะ
ชม
แต่ถ้าตกน้ำฉกชื่นงูเพิ่งตื่นนอนนี่ฉดไฉเลย
โอเค ขดไถ
อ่ะก็
เป็นงั้นไปนะพี่เต้นะ
ดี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 อันนี้พลอยชอบมาก
ไอ้
ว้ายอันนี้คือวัวเหรอ
เธอ หางวัว
ก็จะมองเห็นวัวตัวใหญ่ประมาณเท่านี้ครับถ้า
แล้ววัวเกี่ยวอะไรกับงู
อ๋อนี่เราเป็นงูตัวเล็กอยู่
เป็นลูกงู ใช่ครับ
มีนมด้วยแม่นมเป็นวัวนม
โอ้ ทุกอย่างเลยเป็นอันใหญ่เธอไม่กลัวงูกันเหรอพวกเธอสองคน
พลอยไม่กลัว
ไม่กลัว
เราเคยจับไหมเคยจับงูไหม
เคยจับได้
เคยจับงู
แล้วเคยแล้วเคยลูดลูดงูไหม
เคยลูด
แม่ลูดช่วยมันลอกคราบไง
ลูดลูดลูด ชอบงูตัวเล็กๆที่มันแบบ
อ๋อผมลูดงูทุกเช้าครับ
ไม่
ไม่ก็ไปเลี้ยงไปลูบมัน
อ่าโอเค
เพราะว่า
เวลาขยะอะไรมันโดน
โอเค
เวลาน้องลอกคราบเราต้องไปช่วยลูดงูไง
อ่า
ใช
ทำให้มัน
่
ไม่งั้นลำบากนะบางทีเขาลอกเองไม่ได้
สะอาดโอเค
เอ้าเอ้าพิธีไปไหนแล้วพิธี
<laughs> อยู่นี่ครับยังอยู่นี่
อยู่นี่
อ๋อ
ครับก็อีกสักครู่เดี๋ยวจะเข้าไปในตัวงูกันครับ
อ่
อ่ะเราเข้าไปใน
ก็จะเป็นเอ่อเรียนรู้ภายในตัวงูในตัวงูว่ามีอะไรบ้าง
า นี่คือเกล็ดเกล็ดงูเกล็ดงู
อ่าตอนนี้เราเป็นลูกงูเราจะเข้าไปตัวงู
ข้างในตัวงู ใช่ครับ
โอเค
นี่คือประทับใจว่าวันที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยและดีมาก
ใช่
ใช่
เฮ้ย
โอ้ย
อาปากงูอาปาก
เฮ้ย นี่
นี่คือสู้กับต่างประเทศได้เลยนะ
ได้ประเทศอะไรนะ
ประเทศอะไรก็ได้
ประเทศอะไร
เธออย่าอย่ายิงมาอย่างนี้ฉันตอบไม่ทัน ฉันช้า วันนี้ฉันช้า
เอาพิธีครับเชิญก่อนเลยครับโอ้ยอะไรอ่ะ
ว้ายว้าย
ว้าย
พิธี
ปิดปากแล้วครับ
งู
มึงไม่กลัวเลยนะพิธี
ปิดปาก
งูงู
เนี่ย
ว้าย
กินฉัน
อุ้ยฉันอยากโดนงูรัด
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเอางูรัดสักทีหนึ่งมา
เอ้ย
คนละงู
ทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงพาเรามาที่งูนี่เพราะอะไร
เขาบอก ก็เธอทำคอนเทนต์กับงู
อ๋อ
เพราะเห็นว่าพี่ชอบงูไง แล้วก็เลยแบบว่า
อืม
อันนี้อะไรครับ
อยากแบบ
นี่ตรงนี้ใครอยากโดนงูรัดตรงนี้เลยครับ
อุ้ย
ตรงนี้เหรอคะ อันนี้คือ
อุ้ย
feeling เลยเหรอ
ตรงนี้ทำเป็นแบบจำลองงูรัดแต่ทำไม่แรงมากครับทำเบาๆหน่อย
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอไหนไหน
ไหน
เดี๋ยว
ต้องลอง
ไหน
ไหนไหนลองลองเอาเรียงกันสามคนเรียงสามคน
ลองลองหน่อยมีมีเลเวลไหมมีเลเวลไหมเดี๋ยวเราเข้าไปกันอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย กลัวว่ะ
ยัง
งั้นผมมาผมอันนี้นะ
เอาอันนี้นะคะ
เฮ้ย แขนขาดยังเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เบามากเลย เหมือนเราไปทำตรวจชีพจรที่โรงพยาบาลอะ
วัดความดัน
อ๋ออาจจะเป็นขึ้นนั้นก็ได้นะจริงๆแล้วนะ
อ่ะเราลองลอง
อ่ะใช่ไหมพี่พี่พี่เท
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลขออกมาครับเดี๋ยวมีเลขวัดความดันออกมาด้วย
อ๋อ
ไอ้
พี่ทีนี่ตลกปะเนี่ย
วิธี
ช่วงนี้รอแป๊บหนึ่งครับค้างไว้นานนิดหนึ่งครับ
แล้วเราก็
งูหลับอยู่
งูขาวแล้วพี่นะพี่ทีนะ
งูหลับอยู่ งูขาวด้วย
งูขาวเลย
แล้วประเด็นคือ
ชอบผู้หญิงขาวๆไหม
ชอบชอบชอบ
หรือว่าหรือว่าสีผิวไหนก็ได้แทนก็ได้
จริงๆแล้วเราไม่ติดเลยภายนอกเราไม่ติดเลย
ค่ะเป็น
ชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
มีสเปคไหมคะ
เอาแบบไหน
ลูกครึ่งได้ไหม
เมื่อก่อนมีเมื่อก่อนแบบว่ามีสเปคอยู่ลุกได้หมดเลยนะ
ลูกครึ่งได้ไหม
ได้หมดเลยสเปคเมื่อก่อนก็ตัวเล็กๆขาวๆตาโตอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี้ยขอแค่เป็นมนุษย์สักคนหนึ่งก็พอ
อะไรก็ได้
เออมาเดี๋ยวผมตามผมแล้วกันนะ
จุดนี้แบบ
อ่ะมาค่ะ เอ้
โอ๊
ย
ย
รอให้ห้ามนี่แหละ
อุ้ยเข้าเข้าเข้าไม่ได้เลยนะ
จริงเหรอโอ้โหถ้านี่ไม่ได้ไปเดินไม่เป็นเลยเนี่ย
เธอเป็นคนสร้างสรรค์นะ
จริงเหรอ
ฉันประทับใจมากเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมากดูทีนี้เราจะเข้ากันไหมแล้วเนี่ยแล้วเราหนวดเขาลงรังสัตว์กันเต็มตัวแล้วดูเธอดิใสสดใสขนาดเนี้ยถ้าเกิดไปอยู่ในในชีวิตจริงๆนะกูบอกให้นะคนที่ดูอยู่นะทุกคนคิดเหมือนอาหมด
เข้าได้เข้าได้ ว่า
ว่า
สองคนนี้ใครก็ได้ ใช่ไหมกูรู้ใครก็ได้ไม่ต้องมาให้กูเลือกหรือว่าให้เขามาแข่งกันจริงว่าเจอข้างนอกกูจีบเอง
เอ้ย
เดี๋ยวเราจีบเธอทั้งคู่เลยวันนี้
แล้วแล้วปกติเวลามีแฟนอะจีบแฟนจีบผู้หญิงก่อนหรือเปล่าหรือจะให้ผู้หญิงเข้ามาจีบเรา
เราถ้าเกิดเจอใครที่แบบว่าทำให้ใจเต้นหรือว่าโดนอะไรเงี้ยเราเราลุยแล้ว
พุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่
ใช่ก็เป็นการแบบจีบทักทาย
อ่า
ได้ข่าวว่าเป็นคนขี้อ้อนใช่ไหม
ใจเต้นนะครับใจเต้น
ต้องลองพิสูจน์ว่าจะใจเต้นไหมของนี้
ใจใจเต้นเลยเหรอ
หนึ่งสู้
อย่านะอย่านะ อย่านะ
อ้า
เดี๋ยวเราจะขโมยไข่เธอเราจะขโมยไข่เธอวันนี้ไงพี่เท
บุกคลินิก
อิจฉาเนี่ย
อ้าว
นี่ลองดูด้านนี้ครับเผื่อสนใจ
เอาไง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 
เฮ้ยอะไร
จูงูครับ
พี่ทีบอกว่าขอความรู้นิดนึง
อันนี้จุ๋มงูทำไมมันเป็นสองแง่งอะพี่พี่ที
ไม่สองไง
มีสองข้างมีสองอันเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอคะงูมีสองอันเหรอคะ
อันนี้คือจู่งูเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเป็นเรื่อง
อันนี้อันนี้คือจู่งู
แบบพอดีแบบว่าพร้อมกันทีเดียวสองตัวได้เลยอย่างนี้เหรอครับ
นี่คือจู ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ได้ตัวเดียวทีละตัว
ใช้ได้แค่ทีละข้าง
อ้าวแล้วแล้วรูรูผู้หญิง
แต่มีสองข้าง
เฮ้ย
รูรูผู้หญิงมีกี่รูอะคะ
มีรูเดียวครับก็
แล้วไปบีบน้อง
อ๋อเหรอ
เป็นช่องช่องลับเข้าไป
นี้ทำไมอะคะ
อันนี้ตายแล้วครับก็เลยบีบออกมาให้ดูว่ามันมีสองข้างมี
อ๋อ
อ๋อแต่ตอนแรกมันจะหุดหุบหุบเข้าไป
สองอันนะ ใช่อยู่ข้างใต้
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อุ้ย
หางครับ
วะน่ะ
โห ออกมาเยอะมาก
เฮ้ย เฮ้ยมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ซีดหรือเปล่าเป็นซีดหรือเปล่างูเป็นซีด
ถัดไปไปดูงูตัวจริงกันครับ
เห็น
เฮ้ยเอาม
อุ้ยอ่
ไปดูงูตัวจริง
า
า
ได้เห็นงูจริงๆแล้ว
อ่ะ
แต่กี้เราคุยเรื่องผู้หญิงของของพี่อาร์มแล้วเรายังไงต่อ
ครับครับ ยังไงดี
อ่ะมึนแล้วเนี่ยเห็นจู่งูแล้วช็อกเลย
เห็นจูงูแล้วสนุกดี
แดงด้วยนะแดงด้วยนะ
ตอนมีความรักอ่ะพี่อาร์มเป็นคนยังไง
ครับผม น่ารักนะเราเป็นคนอบอุ่นนะเราเป็นคน take care
ต้องเขย่ามือตลอดเวลาเลย
เป็นคนเป็นคนขี้อ้อนไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้คือการคิดเราอ้อนเราขี้อ้อน
ได้ข่าวว่ามีเสียงสองทำให้ดูได้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ไม่จริงๆมันก็ไม่ได้เสียงสอง
เวลาคุยกับแฟนอะคุยกับแฟนอะ
อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีบางจังหวะแบบว่าเอ๊ะกินอะไรอ่ะอะไรอย่างงี
อ่าไป้งงงิง
ก็มีโอ้แล้วดูหนวดกูทำเสียงอะไรอย่างงี้
แล้วเราชอบให้ผู้หญิงอ้อนไหมคะ
ชอบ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 คนอ้อน
ไหนพี่อ้อนกินอะไรดีคะ
กูจะกินกินได้ทั้งตัวเลยเลย
เอ้ย
จะจะดูดให้แห้งเลยคุณจะบอกให้
โอ้
เออถามพี่ทีดีกว่า
ไม่แล้วเราพี่ทีก็แบบ
พี่ทีเคยมีใครมาจีบกันในดงงูอย่างนี้ไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
หู
อ่า
ยังไม่เห็นงูเลยหูอะไรเนี่ยยังไม่มีสักตัวเลยพี่
มีมีในตู้ครับ
อ๋อมีไหนอ่ะ
ไหนไหนไหนคะไหนคะนิว
เฮ้ยแต่ชอบที่เขาเซตแบบนี้สวยมาก
ใช่ใช่
อ๋อแบบ
ใครหางูเจอก่อน
ได้อะไรดี
ทำอะไร
ได้อะไรดีอ่ะ
เสียสละแล้วกันผมถ้าเกิดถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งเจองูหอมแก้มผมถ้าเกิดผมเจอก่อนผมหอมแก้มทั้งคู่เลย
อ่ะฮะ
โอ้โห
มาอะไรก็ได้อะวันเนี้ยยอมยอมจริงเหรอ
ได้ก็ได้อะ ได้ก็ได้
อุ้ยเรามีได้กันได้นะอย่างเงี้ยพี่เทใช่ไหม
แต่แต่ หันหลังก่อนตรงนี้มีงูใช่ไหมคะ
มีมีหลายตัวด้วยครับ
อ่า
อ่ะต้องไปอยู่กลางๆ
ตัวนี้
อ่ะ
หลายหลายหลายตัวอ่ะมามามา
หน่อยมันจะได้เห็นได้พอดีกัน
งู
อ๋อโอเค
อ่าใครเจอก่อนนะฮะนี่ครับเจอครับใครใครบอกก่อน
จริง ใครบอกก่อน
อ้าว
หอมกันพร้อม
อ๋อเหรอ
ถ้าบอกไม่ถ้าเกิดพร้อมกันก็คือจูบปากเลยนะ
กันปะ
ถ้าพูดพร้อมกันนะคือจูบปากเลยใช่ไหมพี่ที
มึงเราได้อะไรจากการทำวันนี้
แล้วหลบผมผมกล้อง
เอา
เอาแบบ
มาลงกล้องดีกว่า
หลบมุมกล้อง
มุมกล้องกล้อง
ว้าว จริงๆไม่โดนหรอกทุกคนไม่ทำไม่โดนหรอกไม่กล้าทำหรอก
เออไม่โดน แต่อยากรู้ว่าตอนตอนแบบมีการ
บ้าบอ
research มาว่าแบบพี่อาร์มคบใครนานจะไม่เกินสองปีเพราะเธ
ใช่
ใช่
อต้องคำสาป
เราคิดไปเองด้วยซ้ำมั้งว่าเป็นอาถรรพ์สองปีแต่พอเริ่มเริ่มโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราเริ่มรู้ว่า
มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเ
แม่ง มันก็จริงนะมันก็สองปีแล้วก็เลิกจริง
ไม่แต่ว่าเพราะว่าสองปีบางทีเราจะเริ่มเห็นนิสัยใจคอมันมากขึ้นเพราะสองปีแรกยังไงมันก็มันก็ดีหมด
ๆถูก ใช่
เวลามีแฟนอะไปชวนเขามาอยู่ด้วยเร็วไปหรือเปล่า
อืม ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเราเป็นคนที่สงสาร
ติดแฟนด้วยหรือเปล่า
ใช่ที่สงสารติดแฟนแล้วก็เปย์โอ้โหเรา
อุ้ยสายเปย์สินะ
สายเปเปรูไหม
เปย์หนัก เปรูคืออะไรครับ
มิสเตอร์เปรูไง
ไม่ใช่เปรูคืออะไรครับอธิบายดิ
แบบ
สายเปย์แบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่เราเป็นคนเปย์เราเป็นคน
เหมือนลองแบบพี่ลองคิดดีๆเปรู
เปรูปูเล
เปรู
เปรูปูเล
เปรู
เปอะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่เราอะถ้าเกิดสมมติ
มากที่สุดเท่าไหร่
ทองโทรศัพท์ iPad มอเตอร์ไซค์หมาโอ้โหเยอะคอนโด
โว
อุ้ยคอนโดเลยเหรอ
จริงทุกวันนี้ในบัญชีจะหมดอยู่แล้วอะนี่อะไรอย่างนี้นี่
้ ยัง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 
พี่ดิ นี่งูฉกหูผมเนี่ย
โอ้ยทำร้ายพี่อาร์มเหรอนี่ไงนี่แน่
เอ้ย ทำคะแนนอีกแล้ว
อุ้ยโอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อนหมดเปื้อนหมดเปื้อนหมดถ้าเกิดผมไปเคาะมันแล้วเขาก็จะแบบทำให้ผมแบบทะลุเข้าไปไหม
เออน้องน้องอยู่ด้วยกันสอง
แบบ
ต้องลอง
อัน
ว่าเหมือนในแฮร์รี่ภาคแรกอะแบบทุบเข้าไปอะ
อ๋
ไม่แน่อย่างโซนนี้ก็พวกงูพิษทั้งหมดเลยครับ
อ
งูพิษในเมืองไทยต้องฉีดเซรุ่ม
งูพิษนี่
งูพิษอันนี้คือคิงคอบบ้านะฮะ
ตัวใหญ่มาก
คิงค
ใช่ครับ
เขาเรียกว่า
บ้า
อ๋อคิงคอบบ้าน่ะเหรอ
ราชาแห่งงูนะครับผมเป็นงูที่มีพิษแล้วก็สามารถแผ่แม่แบ้ขึ้นมาสูง
แม่เบี้ย
ครึ่งตัวของของตัวเขาเองด้วย
ครึ่งตัวของตัวเขาเอง
เขาเรียกว่าเป็นงูกระดูกสันหลังแข็งนะครับผมถ้าจับจากข้างหลังนี้เขาไม่สามารถหันมาแหวงกลับได้
เอาเห
อ่
แต่ถ้าเกิดเป็นงูเขียว
รอ
า
อะไรเงี้ยสันหลังสันหลังอ่อนแหวงฉกได้
อ่าถูกต้องไหมคะพี่ที
ถูกต้องครับ
โอ้ย
มีความรู้ทำไมถึงรู้อ่ะ
ทำไมครับเราชอบงูครับ
อันนี้อยากรู้มากว่าทำไมเวลาผู้ชายเจ้าชู้ถึงเรียกว่าผู้ชายหัวงู
ครับ เขาเรียกว่างูมันหลอกล่อเขาอิงมาจากต่างประเทศอินเดียเขาจะเป่าปี่ให้งูขึ้นมาจาก
อ่า
อ๋
ปกติ
เคยเห็นเคยเห็นเออ
แล้วมันจะหลอกล่ออย่างงี้ผู้ชายมันชอบหลอกล่อ
อ
ก็เลยว่าหัวงู
คือเป็นผู้ชายหัวงูใช่
ไอ้เรื่องจริง
ไม่รู้คิดเมื่อกี้
เอาว่าทำไมไม่หัวอย่างอื่นอ่ะ
เราไม่รู้เราขอโทษเราไม่รู้จริงๆเราขอโทษเรา
เออ แต่ตอนนี้คือคิดคำหยาบมาในหัวไม่พูดดีกว่า
search เดี๋ยวเราจะกลับไป search เลยอุ้ย
งูหางกระดิ่งอันนี้
งูหาง
วันนั้น
มีพิษ
กระอันนี้ที่มีพิษที่เขาแบบบอกว่าอันตรายมาก
ใช่ครับอันดับต้นๆของโลกเลยในธรรมในธรรมชาติไม่มีครับ
อันนี้ไม่มีในประเทศไทยใช่ไหมพี่
อะไรของนะ
เฮ้ยอนาคอนด้าพี่
แต่ว่าตอนนี้เรามีเฉพาะตัวเล็ก
อ๋ออันนี้อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้ใกล้จะลอกคราบด้วย ตัวนี้จริงๆเกือบจะสิบปีแล้วครับ
โอ้
แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ ตัวผู้จะตัวไม่ใหญ่
แต่น้องดำมากเลยนะ
ตอนนี้ก็งูเหลือมงูหลามตัวใหญ่ๆ
งูเหลือมงูหลามน้องน้องมูฟน้องมูฟ
เนี่ยที่เราเลี้ยงอ่ะลายอย่างนี้เลย
อ่า
ตัวอย่างนี้เลย
แล้วแล้วตอนแล้วตอนส่ง
ใช่
เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วแบบเราคือโบเดมอร์ไงเขาก็เลยแบบ
เอ้ยวอเดอร์มอร์
เขาจะแบบว่าเอบราซาเอสตาบราสตาบรา
เออเออ
เชราบชาชา
ไป
เราต้องทำด้วยใช่ไหม
ต้องทำต้องทำเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
ลอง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 พี่ลองพี่ทำ
คุยคุยภาษางู
ใช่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 ไหม
ฉันหิวมากเลย
ใช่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 
หาอะไรฉันกินหน่อย
อะไรไปไปตู้อื่น โอ้
อุ้ยตัวนี้สวย
ว้าวเฮ้ยแต่น้องผิวดีมากเลยอ่ะ
อ่า
เนียนนะ
สีสวยเนียน
เนียนเนียนขาวเนียน
เนียน
นี่
มาก
ถูกต้อง
ก็เนียนนะสีเหลืองเหมือนกัน
อุ้ยเนียนเนียนนี่เนียนเนียน
แต่แต่งูเหลือมงูหลามอ่ะเขาจะมีลายแต่ละลายไม่เหมือนกันเหรอคะเป็นตาม
ใช่ครับ
เหลือ
ธรรมชาติ
ใช่ครับ
อ๋อ
ข้างล่างทำเป็นตู้งูน้ำครับ ตรงนี้คืองูงวงช้างนะครับ
อ่า
อยู่ข้างใต้ขอนไม้ตรงนั้นครับ
จริงๆอันนี้เป็นกับดักถ้าเกิดคนเดินผ่านมาเขากดสวิตช์ตึ้งเราก็ตกลงไปแล้วงูก็กินเรา
งูงวงช้าง ใช
เป็นการประหยัดอาหารงู
่
ไม่ใช่
โอ้ย อ๋อจงอางกับพังพรใช่ไหมพี่ที
มีโชว์งูเห่าข้างในครับ
อันนี้ตัวอะไรพี่
ตรงนั้นเป็นกิ้งก่าไร้ขาครับ
เฮ้ยพี่อย่ามาโกหกผม ที่นี่คือฟาร์มงู
โธ่ น่าน่ากลัวอยู่นะเนี่ยเอาจริง
แต่ว่าเขาจะต่างจากงูที่ตัวกิ้งก่าเขาจะมีเปลือกตากระพริบตาปิดตาได้ครับแล้วก็มีรูหู
เอาจริงเหรอ
ไปดูโชว์กันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูโชว์กันดีกว่าเขารอเราข้างในแล้วค่ะ
ได้ผมขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันผมจะไปโชว์กับเขาด้วย
ไปดูไปไปดูค่ะ
เอ๊
ระหว่างการแสดงขอความกรุณาอย่าลงจากที่นั่งถ่ายรูปได้เลยค่ะ
อ๋อ เฮ้ย
นี่แผลแผลพังพร
งูเห่า จะทำลายระบบประสาท
ระวังพี่ระวัง
กลัว
เวลางูเห่าข่มขู่ศัตรูมันจะชูคอขึ้นนะคะฉกเข้าหาศัตรูอย่าง
โอ้ย
อุ้ย
รวดเร็ว
อุ้ยมัน
แล้วฉกเข้าหาอย่างรวดเร็วนะ
ว้
โอ
คะ
า
้
อุ้ย
นั่นนั่น
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เรามาลุ้นต่อนะคะหมองูจะจูบงูให้ดูนะคะถ่ายรูปได้เลยค่ะ
ยังยัง
โอ้โห
เขี้ยวงูเจาะแตกเลยนะคะ
อันนี้ตกใจจริงอย่าเพิ่ง
อันตรายทำทำอ้าย
ถ่ายรูปได้เลยค่ะ
เฮ้ย
อันตรายที่สุดเลยนะคะการแสดงของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
ให้เขาเถอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ที
ตรงนี้เป็น Snake Education Zone ครับ ก็จะมีงูให้จับได้ใช่
ไม่มีพิษนะ
ไม่มีพิษทั้งหมดเลยครับ
ไม่มีพิษไม่มีพิษได้มาอยากจับงูมากตอนนี้
โอเคเริ่มเลยค่ะ
อันนี้ corn snake ครับ งู corn งูข้าวโพด
corn snake
เอาเลยถือเลย
งั้นหนูต้องจับยัง
อันนี้ถือได้เลยครับ
ถือเลย
ไงอะจับนี้เหรอ
ถือเลยค่ะ
ก็พยายามประคอง balance น้ำหนักเข้าไปเรื่อยๆ
เสียวอะไรเห็นลิ้นน้องแล้วเสียวอะ
ก็ไม่กัด
เออเออเอออุ้ยเธอไม่กลัวจริงด้วยอ่ะ
ให้น้องน้องอาจจะอยากถ่ายเปล่า
เราเสียวลิ้นน้องไอ้
กินเรียบร้อยแล้วครับ
กินเรียบร้อย
กินเรียบร้อยแล้ว
เขาจะไม่ชอบกินฝรั่งก็ได้
<laughs> ไม่ชอบกินฝรั่ง
งูไม่กินฝรั่ง
แล้วกินอะไรคะ
กินหนู
กินหนูเหรอ
ใช่ไม่หมายถึงหมายถึงว่าพี่อยากกินหนู
ว้าย
เอาไว้
ว้าย
พี่ปื้นมีชื่อไหมตัวนี้
ตั้งเลยหนูตั้งกันเลยหนูตั้งให้น้องเลย
ชื่ออะไรเหรอเออได้ได้ชื่อชื่อแดงแล้วกัน
สีแดงแต่ตัวสีเทา
เจ้าแดงเนี่ยรู้สึกอยากจะซุกเข้าเข้าตัวเหลือเกินตลอด
ตื่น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 
พวกเธอมีสัตว์ที่กลัวไหมนอกจากงู
จิ้งจกกลัวมาก
จริงเหรอ
ตายได้เลยจริง
อะไรแล้วงูไม่กลัวกูยิ่งจบ
จิ้งจกมันน่ากลัว
อืม
แล้วเธอเธอกลัวไหม
แต่งูโอเค
ไม่กลัวกลัวเหี้ย
กลัวอะไรนะ กลัวเหี้ยเหรอมันหมายถึงว่าตัวเหี้ยเหรอ
กลัวเฮีย
หรือคนเฮี้ย
ตัวเหี้ยค่ะคน
คนเหี้ยใช่ไหมใช่
คนเหี้ยค่ะ
ไม่มีใครชอบหรอก
เธอเป็นคนเฮี้ยหรือเปล่า
เราน่ารัก
เธอเป็นคนดีใช่ไหม
คนดีจ้ะ
คนดีเหรอ
จะไม่ทำให้เราเสียใจใช่ไหม
ไม่เลยเราจะเลี้ยงดูอย่างดี
ตะกี้เดินจับงูกันมาเยอะแยะ
พร้อม
จับงูกัน
ไปหมด
ใช
มาเยอะ
กิน่น้ำค่ะ
ได้ค่ะ
ก็สองเมนูนี้เป็นเมนูที่มิ้นท์กับพลอยเลือกมาให้พี่อาร์มนะคะว่าใครจะเลือกน้ำได้โดนใจพี่ที่สุด
จ้ะ อันนี้เลือกกันเลยปะ
เลือกได้เลย
เลือกได้เลย
แก้วนี้เลยครับไม่ได้คิดอะไรมากเลย
ว้าย ทำไมอ่ะ
จริง
ไม่กินนมแพ้นม
ใช่เป็นคนที่ไม่กินอะไรที่เป็นครีมเป็นนมอะไรพวกนี้จริงๆนะไม่ต้องกินนะเอามือจับจับมาขี้มาแล้วจริงๆอ่ะน้ำทั้งหมดน้ำชงนั้นเรากินได้แค่ชามะนาวเพราะไอ้พวกนี้เราขายหมดเลยเราเคยขายน้ำมาตอนสมัยมหาลัยทำงาน
พี่เคยขายน้ำน้ำหรอ
แล้วเบื่อเหรอ
ใช่
กาแฟอะ
อย่างแล้ว
ไม่กินกาแฟไม่กินกาแฟ
เหล้า
กิน
เหล้ากิน
เพราะว่าไม่ได้ขายเหล้าตอนนั้น
ไม่ได้
เคยทำพ็อปกองกระสือมหานคร ซึ่งฉันเล่นฉันเล่นเป็นกระสือ
ถูกต้องสมัยเรียน สมัยเรียนอยู่ปีปีสองปีสามนี่แหละ
เพราะเห็นพี่อาร์มเคยทำงานที่
ก็จริง
Dream World ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ทำงานดีโมด้วย
ตอนทำ Dream World ทำอะไรคะ
ใช่ใช่ โอ้เราอยู่หลายตำแหน่งเลยเป็นเด็กเครื่องเล่นเด็กการ์ตูนแต่ถ้าเกิดจะประจำเลยอย่างนั้นเราอยู่สโนอยู่บ้านผีสิงด้วยไปอยู่ทุกที่อ่ะอีกตำแหน่งหนึ่งคือถือไฟฉายอยู่ข้างในที่แรกเราก็งงว่าเฮ้ยทำไมต้องมีตำแหน่งนี้พอเข้าไปทำงานจริงอ๋อการถือไฟฉายในคือมันจะมีพวกทัวร์เด็กมาเด็กเด็กมาเด็กเด็กนักเรียนอะม
อ๋อ
ค่ะ
อืมอืม
ต้นอะไรเงี้ย มันชอบไปดูดปากกันข้างใน
ถามจริง
ว้าย
จริงเหรอ
จูบอย่างเดียวหรืออย่างอื่นด้วย
มันไม่มัน มันไม่ได้กลัวผีไงมันมันมัน
ดูดดูดดูดอย่างเดียวเหรอคะ
มันก็ไปในนัวกันอะไอเราก็
นัวโอ้
แล้วเราพี่ต้องทำยังไง
เราเป็นคนไล่ไงเราไปเฮ้ย
ไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเหมือนแบบ
ออกไปแต่ก่อนไล่เราก็ยืนดูแป๊บนึงก่อนแล้วก็
ดูดูก่อนว่าโอโอเคไหม
สังสังเกตดู
ตั้งแต่นั่งคุยกันมานอกกล้องแต่กี้
ครับ
พี่อาร์มทำอาชีพเยอะมาก
เยอะมากใช่มันเริ่มตั้งแต่แม่เราเสียจริงๆเราเป็นเด็กดื้อเราเด็กดื้อมาก
นี่ไงเห็นห้อยคุณพ่อคุณแม่ตลอด
ใช่อันนี้แม่อันนี้พ่อ
นี่แม่
คุณพ่อก็เสียแล้วเหรอ
พ่อเสียตอนประมาณเราอยู่ปปสองยังเด็กอยู่ยังไม่รู้เรื่องอะไร
ตอนนี้ก็อยู่ตัวคนเดียวหรือมีพี่น้อง
โดนคนเดียวครับมีพี่ชายแต่ว่าแยกกันไปไม่ได้ติดต่อเท่าไหร่แม่เสียตอนประมาณจะเข้าปีหนึ่งก็เป็นจุดพีคว่าเราจะเรียนต่อหรือว่าเราจะทำงานดีเพราะว่าเพื่อนก็ทำงานกันบางคนแบบว่าทำงานเก็บเงินกู้อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะนะ
อ๋อ อ่าฮะ
เฮ้ย เป็นแนวเถื่อนๆมือปืน
เราก็กลัวได้ อารมณ์แบบเฮ้ยเอาเงินมาไม่ให้ตบไม่ให้ตบ
พูดมือไปว่าอ่าอย่างนั้น อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ตอนนั้นเธอ
แต่เราขี้กลัว เราก็เลยเลือกเรียนหนังสือเพราะว่าเรามีความฝันเราอยากเป็นศิลปินอยากเป็นดาราอยากเป็นอะไรแบบนี้
กลัวเออ นักแสดง
อ่า
ก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็เลือกเรียนภาคพิเศษภาคค่ำ
เพราะว่ากลางวันจะได้ไปทำงาน
ก็ได้ไปทำงาน
ถูกต้องถ่ายทุกอย่างที่ทำได้ที่หาเงินได้เก็บขวดขายก็เคยใส่ชุดมหาลัยแล้วไปเก็บขวดขายจ้ะ
ผู้หญิงที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตเราอะเลือกไหม หรือแบบกู
เลือกดิ
เขาก็เลือกสิมันไม่ใช่
คว้าไว้ก่อน
เลือกดิ
ว่าไม่เลือกเขาก็เลือกหมายความว่ายังไง
ใครก็ได้ใครก็ได้มา
ไม่ใช่ ไม่แบบเลือกแบบเลือกแบบไหนถึงจะแบบเฮ้ยคนนี้อยู่กับเรา
ไม่
เมื่อก่อนนะเราก็มีสเปคใช่ไหมตามรูปลักษณ์ภายนอกอะตามผู้ชายทั่วไปทุกคนมีมันมีจะมีมันจะมีบล็อกที่แบบว่าเฮ้ยเห็นแล้วแบบเฮ้ยน่ารักน่า
อืม อืม พิมพ์นิยมพิมพ์
อ่ะเมื่อ
รักอะไร
นิยมของ
ก่อนบล็อก
อย่างเงี้ย
เรา
เป็นยังไงคะเมื่อก่อนบล็อก
น่ารักตัวเล็กๆตาโตๆคิ้วเข้มๆหน้าเหมือนแมวเราจะชอบมากเลยอ่า
อ่ะ หน้าเหมือนแมวเหรออ่าแมว
เหมือนเหมือนเหมือนแมวเหมือนแมวอุ้ย
เหมือนไหม
อุ้ย
อยากจะอยากจะเกาคางน่ารักน่ารัก
มีท่าด้วย อันนี้หน้าเหมือนแมวปะ
แมวป่าเธอเนี่ย
อะไรอีกแล้วอ่ะ
หยอกเล่นน่ารักคนละแบบน่ารักคนละแบบ
แต่ แต่แมวป่าก็น่ารักนะ
ว้า
เอ้ย
ว อันนี้สเลดอันนี้สเลด
ทำไมเสียงสั่น
อันนี้ไปถุยทิ้งก่อน
มันมันเริ่มยังไงนะ
เราชอบคนที่มี mindset คนที่มีความฝันคนที่
มี
มี
หลงหลัง
passion
passion
หลงไหลอะไรบางอย่างเวลาเขาจะคุยเรื่องของเขาเราชอบนั่งฟังแล้วก็เราชอบดูแววตาเขาจะมีประกายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเวลาเขาพูดในสิ่งที่เขาสนใจรู้ไหมว่าใครเป็นคนเลือกอันนี้
ถูกต้อง พลอย
ไม่ใช่กู
อ้าว
ไม่ใช่ฉัน
ไม่ได้ base อะไรเลยเห็นว่าชอบกินเบียร์น่าจะชอบเลยซ่า
ใช่ใช่เขาเดิมไหมเดิมไปเดิมกันไหม
ดื่ม
ๆดื่มค่ะดื่มอุ้ย
ปกติแล้ว ปกติ
ดื่ม
อุ้ย
จะเมาปิ้น
แต่น่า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 
เอออยากรู้ว่าแบบ
ได้ค่ะ
Ohana แก๊งๆอยู่ด้วยกันอะเริ่มคิดงานยังไงว่าเอ้ยวันนี้จะขายคอนเทนต์อะไรดี
เราเป็นครีเอทีฟหมดเลยทุกคนใน Ohana เจ็ดคนก็จะมีตำแหน่งของตัวเองแต่ว่า
แล้วทำไมต้องเป็น Ohana อยากรู้ทำไมถึงใช้คำว่า Ohana
เพราะว่า Ohana means family
Ohana จะ เป็นภาษาใช่ Ohana เป็นภาษาฮาวาย
อ่ะ อ่าว่า
แปลว่าครอบครัว
อ
Lilo and Stitch
อโล่ฮาว่าสวัสดี Ohana ว่าครอบครัว Family
า อ่ะแล้ว ครอบครัว
คนที่ sub ช่อง Ohana ทุกคนก็จะมาเป็น
อืม
feel แบบครอบครัวเป็น community หนึ่งนะมันไม่ได้แบบ
ถูกต้อง เราจะเรียกว่า Ohana Family ทุกคนจะคือ Ohana Family จ๋า
อ่าตอนนี้เหงาปะ
เราเป็นคนที่อยู่คนเดียวไม่ได้เลยนะเว้ยเราเป็นโคตรไม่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 ถึงกับแฟนเราค่อนข้างจะ
ต้องมีแฟนตลอด
extrovert หน่อย เราเป็นคน energy เราเป็นคนอยากพูดอยากคุย
อ่ะอ่ะ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยต้องไปทำงานทุกวันก็เลยเป็นคนบ้างานเราเป็นคนที่ไม่มี work life balance เว้ยคนล่าสุดที่เลิกไปก็เพราะเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะเราทำงานอย่างเดียวเนาะ
อ๋อ
ถูกต้องเราจะเป็นคนที่ไม่แบ่งนี้ห้าสิบเคยลองทำแล้วงานห้าสิบความรักห้าสิบแล้วอะไรมันก็ไม่กระเตื้อง
แล้วนี้โสดมานานแล้วยัง
อืม
ถ้าเกิดนับจริงๆก็มันหกเดือน
หกเดือน
อุ้ยไม่นาน
ไม่นานไม่นาน
ก็ไม่นานมาก
ไม่นานไม่นานเฮ้ยนี่เริ่มคุยกับอาร์มเริ่ม get แล้วว่าทำไมแบบเรื่องความรักกับเรื่องงานอะมันทำให้แบบ
ใช่ ถูกต้อง
งั้นเดี๋ยว
เฮ้ยเป็นคนที่น่าสนใจ
เรามาทายใจพี่อาร์มต่อดีกว่า
นะคะ
จ้ะ
เกมทายใจนะคะ ข้อที่หนึ่งมาทายกันว่าความฝันในอนาคตของพี่อาร์มคืออะไรนะคะ
อืม
ข้อ A เปิดสวนสัตว์ ข้อ B เปิดสวนสนุก
โอ้
บี
อ่าสวนสัตว์
อ่
อ่ะ
อ่า
า อ่ะเหตุผลค่ะ
เหตุผลเพราะว่าพี่อาร์มบอกว่าเราเวลาทำงานแล้วเจออะไรเดิมๆอ่ะเหมือนอย่างเช่นขายน้ำขายอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากกลับไปทำอะไรที่มันเหมือนแบบซ้ำๆเบื่อมันจำเจอะไรอย่างงี้
อ่า
อืม
เขาน่าจะประทับใจกับการที่เด็กๆอ่ะไป love scene กันในบ้านผีสิง แล้วเขาคิดว่าเฮ้ยจุดเนี้ยอาจจะไม่ได้ติดอะไรไว้แต่แอบ
อย่างเงี้ย
เออ
จะไปยืนมอง
ไม่มองกูหื่นขนาดนี้เนี่ย
ใช่ฉันมองเธอเป็นแบบนั้น
ไปเรื่อยเฉลย
เฉลยไหม
เฉลย
เราจะทำอะไรในอนาคต
อืม
แปล
อุ้ย
อุ้ยทายถูก
อ้าว ฉันเหรอ
สวนสนุกนะฮะ
เอ
ทั้งสองคนพูดมีส่วนถูกหมดเลยเราอยากมี
อืม
Ohana Land ในอนาคต
อืม
อ่า
และที่เราชอบสวนสนุกเพราะว่าเมื่อก่อนนะยังไม่มีอาชีพที่เรียกว่า Youtuber หรอกเราไม่รู้จักคอนเทนต์ด้วยซ้ำแต่เราอะมารู้สึกตัวเอง
อืม
อืม
ว่าการทำงานอยู่ดีเบอร์มันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นคือเราชอบเสียงหัวเราะสักวันหนึ่งอยากมี Ohana Land ที่เป็นสวนสนุกสีดำ
อ้าว
แล้วอะเราอะตัวคนเดียวใช่ไหมเราอยากอะทำสิ่งเนี้ยมาให้เพื่อนของเราอะมาเปิดอะไรบางอย่างเป็นธุรกิจที่มันจะต่อยอดไปถึงลูกถึงหลานได้เพราะว่า Ohana
อื ม
ไม่ใช่แค่ Youtuber Ohana มันเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้ว
อื
อ่าเป็นแบรนด์
ใช่เราสร้างให้เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นธุรกิจ
ม
ให้เป็น merch เป็นแบรนด์ identity ไปเลย
นะครับผม ถูกต้องเราจะสร้างธุรกิจนี้ให้เป็น
อาณาจักร
umbrella เราเราอยากมีรูปปั้นเรายืนเหมือนเหมือนดิสนีย์อ่ะ
รูปปั้นลุงหนวด
อ่าอ่า feel อย่างนั้น
อ่า อ่าอ่านึกออกนึกออก
เหมือนดิสนีย์ยืนจับมือกับมิกกี้เมาส์อ่ะใน
ที่แบบ
ตอนนี้
อนาคต
อ่า
เริ่มคิดตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรสักอันหนึ่งที่แบบไว้ยืนจับมือได้ยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ใช่ใช่ไม่รู้จับ
เออ
เดี๋ยว
มือใครมึง เฮ้ยจับแม่งหมดเลยกูมาดิ เดี๋ยวกูจะกลับบ้านแล้ว
เรายื่นมือให้ก่อน
อุ้ยอันนี้แปลกคืออันนี้มือร้อนอันนี้มือเย็นทำไมเป็นอย่างนั้น
เป็นคนขี้หนาว
อันนี้เป็นขี้ร้อนอุ้ยคล้ายเลยกูขี้เหม็นอ้าวเป็นงั้นไป ชีวิตคนเรา
ข้อต่อไป
ข้อต่อไปค่ะ
ค่ะ
คิดว่า safe zone ของพี่อาร์มคือสถานที่ไหน นะคะ
อืม
ข้อ A เกาะล้าน ข้อ B ร้านเหล้า
อุ้ยตอบไม่เหมือนกันเลยอะ
เหตุผลนะ
เหตุผลค่ะเหตุผลค่ะ
ที่เขาดูเป็นคนที่เวลาทำงานทำงานหนักมาก เพราะฉะนั้นตอนที่อยากจะ relax ก็อาจจะไปเกาะล้านไปดูธรรมชาติแล้วก็มานั่งชิลๆแบบว่าดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยไป safe zone ที่เรารู้สึกอบอุ่นต้องเป็นแบบเกาะล้าน
กูกูตอบอะไรของกูอีกแล้วเนี่ย
ค่ะ
อ่า
หลังจากที่ที่พี่อาร์มพูดว่าเป็นคนที่ออกตลอด extrovert มากๆ
อ่ะ
ก็น่าจะรู้สึกว่าอาจจะชอบอยู่กับเพื่อนแล้วไปร้านเหล้าคงไม่ได้ไปคนเดียวอาจจะไปกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนพูดคุยแลกเปลี่ยนไหนนั่งเมาส์มอยดื่มไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราว่าอาจจะเป็นผู้คนที่อยู่ด้วยอันนั้นนะคือ
อืม
safe zone
เฉลยนะจ๊ะ
เอ๊ะ
ว้าย ก่อร้านห่างรักเหรอ
เกาะร้านนะจริงๆอ่ะอย่างที่บอกมีคนมีส่วนถูกทั้งคู่เลยเราไอ้ที่ปกติเราชอบคุยกับคนแปลกหน้าเว้ย
อ่ะฮะ
อืม
อืม
แต่ว่าในร้านเหล้ามันคุยไม่ได้มันอมอมอะไรก็ว่าไป
มันเสียงดังใช่ไหม
อ่า
เราชอบธรรมชาติ
อืม
อา
เราชอบ่ ชอบทะเลชอบภูเขาชอบอย่างที่เป็นธรรมชาติเราชอบไปนั่งเมื่อเมอคุยกับคนแปลกหน้าตามอะไรที่ท่องเที่ยว
ไปคนเดียวป่ะทุกทีอะ
หลายครั้งหลายครั้งไปคนเดียว
ไปข้อต่อไปฉันต้องตอบถูกบ้าง
ข้อสุดท้ายความฝันวัยเด็กอะไรที่พี่อาร์มทำสำเร็จไปแล้ว
อืม อืม อ้า
เฮ้ย
นะคะข้อ
ย
A เป็นดารา
เอ้ยอันนี้หรือเปล่าวะ
ข้อ B เป็นประธานบริษัท
คุยเขาก็ทำสำเร็จทั้งสองอันแล้วอะ
แต่มันมีหนึ่งในหนึ่งในเนี้ยที่เป็นความฝันเขาตั้งแต่เด็ก เอาล่ะ
เออ เพราะเขาพูดมาตั้งแต่แรกเลยว่าเขารู้ตัวว่าเขาอยากเป็นดาราหน้ากล้องแล้วเขาก็ได้ทำสำเร็จแล้วจริงๆเขาอยู่เบื้องหลังมาก่อนแล้วเขาก็มาอยู่เบื้องหน้าได้
ก็เพราะว่าเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อของชีวิตเขาเขาต้องมานั่งเลือกว่าระหว่างแบบจะไปต่อหรือไปอะไรแต่เขาต้องเรียนให้จบเพราะเขามีความฝันของเขาก็คือเป็นดาราเพราะนั้นคือแบบสิ่งที่เขาอยากทำหลังจากที่เหมือนคุณแม่เสียแล้วมันทำให้แบบคิดได้อะไรอย่างนี้
เฉลยแล้วกันง่ายๆเอจ้า
เย้
อยากเป็นดาราแต่ว่าข้อนี้มันแฝงความ
อืม
dark ไว้นิดนึงนะเรามีความฝันตั้งแต่เด็กใช่ไหมว่าอยากเป็นศิลปินอยากเป็นดาราแค่มีคนคนมาขอให้รูปเราโอเคแล้วอะมันมันประกอบร่างทั้งเพื่อนเราทั้งบริษัททั้งเป็น
อืม
ซี อี โอ เป็นอะไรเงี้ยมันมามันมาโดยเราไม่ค่อยรู้ตัวมันเหมือนเป็นกฎแรงดึงดูดอะวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจัด meeting Ohana ว่ะเมื่อสองปีที่แล้วเราจัด meeting Ohana ค่าบัตรสี่ร้อยเก้าสิบคนมา สองพัน กว่าคน
โอ้โห
จัดที่นครนายกแสดงไปร้องเล่นเต้นรำไปปุ๊บยันเที่ยงคืนจบเราลงปุ๊บถ่ายรูปถ่ายรูปรูปมาปาร์ตี้กันทุกคนในเพื่อนทุกคนเฮฮามากโอ้สำเร็จแล้วเว้ยแต่เราดันมานั่งเซ็งเว้ยเราแบบว่าอ้าวเฮียฝันมาตรงนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม อ๋อ
มันสำเร็จละ
จนวันหนึ่งอ่ะอายุยี่สิบแปดแล้วแล้วเราทำได้อ่ะ
อือหือ
แล้วไงต่อวะเฮียไม่
อ่ะมันเหมือนมันบรรลุแล้วแล้วเราต้องคิดว่า
ใช่
เออ
อ่ะพอตอนนี้เราบรรลุเราจะคืออะไร next step
next step คืออะไร
เราดันไม่ได้คิดไว้ก่อนไงเราคิดว่าความฝันนี้มันมันมันได้มัน
ในชีวิต มันเป๋ไหมพอมันได้
ได้เป๋เราก็เลยต้องไปเป็นเดือนเลยเรานอยเป็นเดือนเลยเราเลยเลือกที่จะโอเคไปจับจุดได้อย่างหนึ่งเราเคยเป็นวิทยากรมหาลัยหนึ่ง
อือหือ
เราก็เลยถามอาจารย์ว่าคืออะไรครับเขาบอกว่าคนเราอย่าหยุดเรียนรู้โอเคเราก็เลยตั้งเป้าเลยเราก็เลยไปเรียนธุรกิจเรียน business เรียนทุกอย่างเลยเราเลยคิดว่าโอเคจาก Youtuber Ohana มันจะกลายเป็นแบรนด์แล้วความฝันต่อไปเราก็คือสวนสนุกนี่แหละ
เอ๊ะ
ฟังแล้วแบบได้ข้อคิดมากผู้ชายคนนี้เธอฉันซึ้ง
ได้ข้อคิดมากเลย แล้วเป็นสิ่งที่ดีเพราะเขาเป็น inspiration ให้ทุกคนเพราะว่าแบบว่าทำให้เห็นว่าเรามีความฝันและมีความพยายามอะไรเงี้ย
เออ
ถูกต้องฮะ
คือแบบว่า
ประทับใจ ถ้าวันนี้พี่อาร์มต้องเลือกว่าจะ ฟีลแฟนกับใคร
ครับผม
ใครดีคะ
อันนี้กองตุ้มตอมตุ้มตอมใช่
ตุมตำ
ตูม
ไหมปั๊บ
ตุมตำตุมตำ
ตามอยู่
ปั๊บปั๊บปั๊บในช่วง
ตุมตำ
edit ตามปุ๊บปั๊บปึ๊บโฟกัสหน้าเราปั๊บโฟกัส
เสียงเสียงหัวใจตึงตึงเข้าเข้าอยู่หรือเปล่า
อ่าฮะ
หน้านี่
แบบ
อ่
ปั๊บปั๊บเพลงขึ้นเพล
อินเดีย
า
งคอปุ้ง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 ผมอยากจะขอเลือก ฟีลแฟนกับ
ลือ
ปัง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 ปั๊บตัดเข้าโฆษณาจบ
อ้าว
ยัง
อ่าไม่
ติดตามตอนต่อไป
ยังยังยัง
ไม่ใช่ทีวีไม่ใช่ทีวี
โอ้
เอานะฮะถ้าวันนี้ผมอยากจะฟีลแฟนนะครับผมนั่นก็คือ
เออค่ะ
น้องมิ้นครับ
ยังไงทำไมจ๊ะ
เราชอบคนเสียงนุ่มๆแบบนี้แหละคนที่ตะโกนไม่ค่อยเป็นเนี่ยนุ่มๆช้าๆเนิบๆดูงงๆ <laughs> เธอก็น่ารักมันน่ารักทั้งคู่มันเลือกเลือกลำบากเหมือนกันน่ารักน่ารัก
เสียงฉันมันแข็งไปเหรอ
เธอกระโชกโฮกฮากอะ แม่ค้ามากอะเธอรู้ป่ะ เออ
เขามุ้งมิ้งวันนี้ต้องขอบคุณพี่อาร์ม Ohana จริงๆที่แบบมาเล่นสนุกกับพวกเราแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆกับพวกเราด้วย
ขอบคุณมากเลยครับ
แบบไม่น่าเชื่อ
โอ้โหจริงเหรอ
แบบไม่น่าเชื่อ
จริงๆฉันซึ้งจริงๆตอนแรกๆไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้คิดว่าจะแบบมาฮาๆแล้วกลับแต่อันนี้คือได้สาระได้แบบ
ส่งเราไม่ได้ใช่ไหม เออ อ๋อ ยินดีที่มีประโยชน์
มันทัดใจมากเลย
ยินดีที่นึกถึงด้วยที่ยินดีที่เรียกเรามาด้วยขอบคุณมากมาก
อิ่มเอมหัวใจค่ะมีอะไรก็เรียกพวกเราไปได้นะคะ
ได้เลยจ้ะ
ขอพี่อาร์ม
จ้า
ฝากตัวเองว่าอยากให้ทุกคนแบบไปทางช่องทางไหนบ้าง
โอ้โหได้เลยนะครับผมอยากได้ความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัด
อ่า
search กันไปเลยครับ O H A N A Ohana แล้วก็อยากติดตามช่องทางส่วนตัวนะครับผมเป็น
อ่าฮะ
vlog ประจำวันนะฮะ เอ โอ Story เอ โอ ย่อมาจาก อาร์ม Ohana Story
อ๋อ
ที่ตก Ohana ชื่อว่า Ohana Copy งงไหมเพราะว่าก่อนจะตั้งมีคนตั้งไปหมดแล้ว
อ่ะ อ่า
Ohana
อ๋
อ
เต็มไปหมดเลย
อก็เล่
า
เรามาตั้งใหม่เป็น
ย Ohana
Ohana Copy นั่นคือของแท้นะครับ
อ่า
อ๋อโอเค
ขอบคุณสถานที่นะคะสยาม Serpentarium นะคะ
ครับผม
ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์งูอยู่ตรงถนนหลวงแพ่งนะคะเขตลาดกระบังค่ะ
ใช่
อี พี หน้านะคะมาดูกันค่ะว่าเราจะพาใครมาฟีลแฟนฝากกดติดตามปักหมุดชาแนลค่ะ
แล้วพบกับพวกเรานะคะในรายการ ฟิลแฟนได้ปะ
ฟีลแฟนได้ปะ